สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับช่องผมนะครับ ช่องถ่ายเรื่อยนั่นเองนะมาเล่นเกมกันนะครับทุกคน โดยเกมที่เราวันนี้เราจะมาเล่นก็คือ Minecraft อ๋อมาละ ตะกี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ตะกี้เดินไม่ได้เฉยเลย เรามาอยู่ในพื้นที่ที่ถือว่าสุดยอดในการเล่นนะ เป็น เหมือนว่าเป็นอะไรไม่รู้ว่าเขาลืมชื่อซีดไปแล้วอะนะ ลืมชื่อไบโอมเกมโอ้มีป่าไทก้าอยู่ตรงนู้น โทษทีนะเราจะทำไมมันดูจะกลายมาครับ โดยนี้จะเป็นการเล่น Minecraft hard core นะครับ โดยใช่ครับ Minecraft hard core เราต้องห้ามตายนะครับ โดยภารกิจในวันนี้น่าจะเป็นการสร้างบ้านให้เสร็จก่อนที่ฟ้ามันจะมืดอะครับ มา แล้วก็เริ่มจากการตัดไม้ทำลายป่ามันใช้ไงวะลืม นะเอาละ กูเล่นไม่เป็นไอ้ อันนี้เล่นใช้คอมไม่ใช่คอมหรอกเลยอะ เมาส์คีย์บอร์ดอะเนาะ เล่นเหมือนในคอมเราก็ต้องไม่มีแผง ไอ้นั่นอะวิธีการสร้างเราก็ต้องมามั่วสร้างกันเอง โอเค มาได้เวลาเข้าสู่ยุคหิน แป๊บนะ ไม่ได้ใช้นั่น มันไม่เดินอะ เฮ้ยมันไม่เดิน แป๊บนะกด มันไม่เดินนะคุณ กด W แล้วมันไม่เดิน เอ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเดี๋ยว what the fuck what the fuck is that bro นะ ขอปิดอันนี้กันเดี๋ยวเราจะใช้ใหม่ โอเคตอนนี้ได้แล้วนะทุกคน ตอนนี้มันนิดนึงเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ตะกี้กับคอมไอ้นั่น กับไอ้นั่นนะมัน ผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะหมายถึงว่า พอรู้จัก Minecraft นี่แหละรู้จัก Minecraft มาก็นานอยู่แต่ว่า ไอการเล่นโดยใช้เมาส์คีย์บอร์ดอะไรนะเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้ว โอ้ย <laughs> what the fuck กูทำอะไรอ่ะ แล้วกูโยนทำไม เช็ดแม่ โยนทำไมวะเนี่ย โอเค แล้วก็ตัดไม้ไอ้ตัดไม้พ่อขุดหินอ่ะ ภารกิจในการสร้างบ้านกูว่ามันไม่เสร็จแน่ มันจะเสร็จไหม น่าจะไม่ inventory อ้าว inventory มีไม้อยู่แล้ว มา เราก็ต้องค้าไอ้นี่ แล้วก็ไอ้นี่มาไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่แล้วก็ บ้านเราน่าจะเป็นบ้าน3-3อ่ะ3x3อ่ะ บ้านเราคงไม่กว้างใหญ่ไพศาลหรอก กลัวมันสร้างไม่เสร็จเอาการที่ดีคือการฆ่าวัวนะ โอเค ไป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 เราต้องล่าแกะก่อน ในการสร้างเตียง ถึงถ้ำนะแม่งหล่อนจริงนะเว้ย ไม่พูดเลย ถือว่าเป็นถ้ำใหญ่นะ และเราจะไม่โง่นะเราจะไม่โง่กระโดดลงไปเด็ดขาดเลย มันเป็นอะไรที่เสี่ยงตายมากๆถ้าเราจะเดินลงไปเนี่ย โอ้ นั่นเป็นถ้ำน่าลงนะ เรามาเกิดในความมันมีแม่น้ำด้วยเหรอ ตกปลาได้อะไรได้ เรามาหาทำเลสร้างบ้านกันดีกว่ามา ทำเลสร้างบ้านสร้างบ้าน ตะกี้ทำอะไรอย่าถามนะครับ การควบคุมสุดโหด ต้องหาพื้นที่สร้างบ้านอ่ะ เอาวันนี้แล้วกันจะได้หาง่ายๆนะ เราบ้านมันเป็น3x3แล้วกูเจอแกะดำ โคตร กูจะวางนี่ไอ้เหี้ยแม่ง ไม่นะกูลืมโอ้กูทำอะไรลงไป กูต้องไปตัดไม้เพิ่มอีกแล้ว Then they about the night I'm the same and then why this money washing my oh da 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 oh young but I not that young I don't want the rose and shoe this on the rose and shoe da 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 do something so right do at the light thing la da do so do at the light thing I could the light could the light could the light Baby soon down me make me feel alive they need other nothing losing sleep dreaming about something we could be baby I did not in the heart So no how to Baby, I do nothing to sleep, dreaming about something we could be. Baby, don't lie to sleep, dreaming about something we could be. Thinking the money washing burnt. อาชิเดยารุโกโนกินิโยดาโยอาชิเดยาริโกชิเดอาเมนิ เนยารุรินกิดาตโยอาชิเดยาริโอริเดนดาเมนิโอชิเดยาริโดนานินินาดาโด ตวัจิเดยาริโกโนโกโนวาชิยา งั้นก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ